สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
ต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการยามบ่ายกับทนายประชาชนนะคะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2558 อ้อวันอังคารนี่แม่บอกแล้วเราจะติดเรื้อรังจัดวัน
ครับ วันอังคารครับ วันจันทร์
จันทร์มาตลอดแล้วก็
ฮะ
อัยการคมสัน
ท่านไปสบายแล้ว <laughs> ทำงานสบาย
อย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวแฟนๆอดีตทนายมันนะจะเป็นท่านอัยการคมสันไปแล้วก็
<laughs> ทำงานสบายขึ้น ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ยังพูดคุยกันมาเยี่ยมกัน
เดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะได้เรียนเชิญท่านมาพูดคุยเรื่องข้อกฎหมายเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมเดชา
ใช่ ค่ะ
อินทผลครับ
ค่ะทนายมลนฤมลโรจนารุณค่ะ
คุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็ช่วงหน้าเราจะเปิดรับสายคุณผู้ฟังเช่นเคยครับก็โทรศัพท์เข้ามาได้ที่หมายเลข
ค่ะ
021266106 นะครับ 021266106 หรือจะส่งเป็นข้อความมาสอบถามที่ SMS ครับที่หมายเลข 4838106 ครับ
ค่ะ
ครับก็ช่วงแรกเราเตรียมกันไว้ทุกครั้งว่าจะคุยในเรื่องของข้อกฎหมาย
ค่ะแต่วันนี้ น่าจะเป็นเรื่องของสัพเพเหระนะคะเพราะว่ามันมีคำถามเกิดขึ้นมานะคะจริงๆแล้ว
ครับ
คำถามจดหมายฉบับนี้
ครับ
ออกตั้งแต่เดือนสิงหาคมและไปปลายเดือนนะคะจากประกันสังคมนะคะซึ่งตรงนี้
ฮะ
แฟนๆรายการบางท่านเนี่ยก็เพิ่งจะได้
ถามเข้ามาเหรอครับ
รับจดหมายใช่เขาส่งมาให้ดูเลย
นะฮะ
ซึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยนะคะเขาก็ มีการหักบัญชีทุกเดือน นะเป็นการหักบัญชีเลย
ท่านไหนที่มีรายได้แล้วก็ยืนกันสามขาระหว่างนายจ้างตัวเองแล้วก็ ภาครัฐก็จะต้องโดนหักสตางค์เงินเดือน
ค่ะ ค่ะคราวนี้ไปในเรื่องเราพูดถึงมาตรา 39 ก็คือผู้ประกันตนคือเคยทำงานในประกันสังคมแล้วก็ออกมา
ครับ ค่ะ
พอออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะก็ต้องส่งด้วยตัวเอง
ครับ
นะคราวนี้การส่งเนี่ยเขาให้คุณเรียกว่าเลทเนาะ
แตกต่างไปจากตอนที่
ไม่เกิน3เดือนใน1ปี3เดือนติดกันนี่ถือว่าตัดสิทธิ์เลยหรือส่งไม่ถึง9ใน12เช่น
ครับ คือห้ามขาดเกินจากนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ห้ามขาดเกิน3เดือนใน1 ปี
ถ้าเกิด กรณีตามมาตรา39ถ้าเกิดว่าขาดไป3เดือนอย่างนี้แหละครับพี่มน
นั่นแหละตัดสิทธิ์ตรงนั้นเลยแต่คุณยังคงรักษาพยาบาลได้6เดือนความหมายคือยังคงใช้สิทธิ์ต่อได้6เดือน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วคุณก็มีช่องทางที่จะไปดำเนินการใหม่
ก็คือไปขอยื่นอย่างนี้เหรอฮะ
ไปคุณคงต้องไปทำงานในระบบเข้าไป ในระบบใหม่แล้ว
อ๋อ ก็หมายความว่าก็
ถ้าจะออกมา
ไม่ได้อยู่ในมาตรา39ไปเริ่มอีกมาตราอื่น
ใช่ ใช่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของวิชาชีพอิสระ
ครับ
นะก็อิสระตรงนี้เนี่ยนะคะก็สามารถเข้าไปเริ่มตรงนั้นได้นะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีบางท่านที่ไม่ได้เป็น3เดือนติดต่อกันนะคะก็อาจจะเป็น
ครับ ฮะ
เดือน1เดือน4 เหมือนเช่าซื้อรถยนต์
แล้วก็ข้ามไปอะไร
คื
<laughs> อ๋อ
อตีความโดยเคร่งครัด3เดือนติดต่อกันนะ อย่าลืมอ่านด้วยข้อต่อไปด้วยว่า
ครับ
9ใน12คุณต้องส่งให้ครบ
ครับ
นั่นคือคุณไม่เกิน3เดือน
อืม
นะเดี๋ยวเจอหัวหมอไง
อ่า
1 3 5 7 9นี่ไม่ส่งแต่เดือนคู่อย่างเงี้ย
อ่า แต่พอรวมกันเสร็จปุ๊บใน1ปีนี้เกิน9เดือนนะจ๊ะ
ต้องเกิน
ไอ้ไม่ถึง9เดือนที่คุณส่งเกินจาก 3เดือนนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าอ่า
ใช่ ใช่นะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปเพราะฉะนั้น
ครับ
คำถามที่ฝากมานะคะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นความหวังดีของประกันสังคมนั่นแหละเขามีจดหมายเตือนไปนะแต่สแตมป์ไปด่วนที่สุดก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองขาดหรือเปล่าจริงๆแล้ว
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้ขาดนะคะเป็นการประชาสัมพันธ์
แต่จริงๆคำว่าด่วนที่สุดนั่นแหละคือสิ่งที่คุณควรที่จะกลับไปตรวจสอบว่าเอ๊ะคุณขาดไปเท่าไหร่ยังไง
ใช่ เป็นการก็ได้ผลนะ
ครับใช่
ทนายมลคิดว่าตรงนี้ก็เป็นเหมือนโฆษณาอะไรก็ตามที่แบบมีคนตั้งคำถามขึ้นมาหรือแม้แต่แบบละครเรื่องถูกต่อว่ามันน้ำเน่ามันเนี่ยดังนะเช่นเดียวกันตรงนี้เนี่ยมีคำถามมาฝากกับทนายมล
อือฮึ ทำให้ตกใจไว้ก่อน
ใช่แต่ก็ดีนะคะเขาก็จะบอกว่ามันมีช่องทางเยอะแยะเลยที่จะสามารถให้เราไปชำระได้นะก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะอันนี้ก็มา
อือฮึ ฮะ ครับ ไปดูในเงื่อนไขของทางว่าทางรัฐประกันสังคมนั้นเขาเปิดช่องทางตรงไหนบ้างให้คุณได้ชำระเบี้ยตรงนั้น
ใช่ ค่ะก็
นะฮะ
อธิบายคำถามแล้วนะว่า3เดือนติดต่อกันกับ9เดือน12นั้นคืออะไรคุณก็
ฮะ
ดูแลระวังตรงนี้ด้วยคราวนี้
อืม
คำถามต่อมาเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาขาดสิทธิ์ในมาตรา39ก็อย่างที่บอกอันที่1ไปเริ่มใหม่อันที่ 2ก็ไป
ครับ
ใช้สิทธิ์ในเรื่องของผู้ประกันตนเนี่ยวิชาชีพอิสระ
อ๋อฮะ
นะตรงนี้ปลีกย่อยก็พอสมควรก็กลับไปดูนะคะหาถามอากูได้
เอ๊ะแล้วเรื่องเงื่อนไขในการเข้าอาจจะแตกต่างไปฮะจากมาตรา39ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในอาชีพอิสระตรงนั้น
อาชีพอิสระนี่เขาจะจ่ายเป็นเดือนเดือนละ100 บาทหรืออะไรแล้วแต่นะคะมีอายุมีอะไรด้วยนะคะซึ่งปลีกย่อยเนี่ยเดี๋ยวเราขอให้กลับไปอยู่ดูในรายละเอียด
อือฮึอือฮึ นั่นหมายความว่าพี่มนต์กำลังบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กลับไปตามเขา
มาตรา 39ก็ได้
มาตรา39ก็ได้หรือว่ากลับเข้าไปอยู่ในระบบบริษัทก็คุณก็ไปทำเริ่มใหม่
ค่ะ ใช่
อาจจะการนับอายุของการส่งเบี้ยเนี่ยอาจจะเริ่มต้นตรงนั้นอีกทีหนึ่งเออ
ค่ะแต่ทั้งนี้ได้สอบถามทางคุณปณิดาที่ประกันสังคมแล้วนะท่านก็บอกว่าถ้าสมมติว่าคุณฟังท่านใดเนี่ยนะคะหลุดใช้คำว่าหลุดนะคือขาดจากการมาตรา39อันดับแรกคือ6เดือนแรกคุณสบายใจได้นิดนึงนะ
ครับ อืม ก็ยังขอเบิกค่าโน่นนี่นั่นได้อยู่
ว่า ถูกต้อง ค่ะแล้วก็ในทางกลับกันนะคะเงินที่เวลาคุณเกษียณ
ครับ ครับ
ใครที่ครบ55ไปแล้วอุ้ยแล้วของเราถูกตัดตามมาตรา39ถ้าคุณส่งมานานจริงๆเขาจะคำนวณให้ตอนที่คุณครบอายุ 55ประเด็นคำถามต่อมาถ้าสมมติว่าคุณขาดจากมาตรา39แล้วต่อมาคุณไปสมัครในเรื่องของ
อ่า ครับ ในสัก
อิสระ
ในหลักเกณฑ์อื่นอะว่า
หลักเกณฑ์อื่นแต่หลักเกณฑ์อื่นเงินที่ประกันสังคมอย่าลืมนะคุณเดชามีคนเดียวในประเทศไทยเลขที่บัตรประชาชนนี้
ง่ายๆอ่า ครับ ครับ
นะคะคุณไปทำในมาตรา39หลุดไปแล้วคุณไปเข้าในวิชาชีพอิสระ
อือฮึ
ผลปรากฏว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยคุณสะสมเงินเข้าไปเขาจะรวมบัญชีให้คุณก็ถือว่าคุณมาเป็น ในระบบประกันสังคมเหมือนกัน
ก็เหมือนหมายความว่าคุณก็ยังจ่ายอะว่ากันง่ายๆใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเขาเอายอดของคุณที่คุณขาดในมาตรา39ที่คุณสะสมไว้ก่อนหน้านั้นเอามารวมกับของใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจกันไป
เคยค้างมีอยู่ เอามารวมกันอ๋อ เฮ้ยตายแล้วฉันขาดตรงนั้นแล้วฉันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแต่ว่าไออันใหม่เนี่ยเราอาจจะนับอีกแบบหนึ่งนับใหม่ว่ากันง่ายแต่อันเก่าก็ไม่ได้โยนทิ้งแต่เพียงแต่ไม่
ไม่ เป็นไรได้ ค่ะ ใช่ ไม่ได้โยนทิ้งเอามารวม
ได้เอามานับรวมว่ามันเป็นดอกอะไรเท่านั้นเองว่าอ่ะสมมติคุณหมดจากมาตรา39ได้เท่านี้ก็คือเท่านี้แต่จะเก็บไว้ให้
ค่ะ ใช่จะเก็บไว้ให้
แล้วก็อันใหม่ก็จะนับกันใหม่แต่พอไปถึงอายุ55ปุ๊บก็เอามารวมกันซะอ๋อ
ค่ะ สะสม รวมกันสะสมนะไม่เสียสิทธิ์ไม่ตัดสิทธิ์นะคะเพราะนั้นตรงนี้มันก็
อืมอืม
เหมือนกับว่าเราหมดสิทธิ์ตรงนั้นไปแล้วหาช่องทางกลับเข้าไปใหม่
ครับ อืมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดจากมาตรา39แล้วคุณจะทำต่อหรือไม่ทำต่อถ้าเกิดคุณไม่ทำต่อคุณก็จะได้ก้อนนั้นเท่านั้นเองแล้วก็ปี5พออายุครบ55ปีก็ได้ก้อนเท่านั้นแหละ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ระยะเวลาที่คุณหลุดจากมาตรา39ก็มีระยะอีก6เดือนในการที่คุณจะได้รับสิทธิ์1 2 3 4ที่คุณขอ
ถูกต้อง หาก็คือเป็น
ถ้าเกิดคุณไม่เข้ามาใหม่ก็จบกันนะจ๊ะ
ใช่เป็นรักษาพยาบาลแล้วก็พอครบ55คุณก็ได้สิทธิ์ตรงนั้นไปแต่ถ้าคุณไปเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งเพื่อจะเข้าสู่ประกันสังคมก็สามารถทำได้
อ๋อ ครับ ครับก็ทำได้
นะคราวนี้เมื่อวานนี้ก่อนจะไปตรงจุดนี้ก็จะมีคำถามนะคะไปรับหลังไมค์มาตอนเลิกรายการ
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าทนายมลเจอเยอะนะเทคนิคของฝ่ายชายที่เรียกว่าให้ภรรยาไปเปิดบัตรเครดิต
อ่า
นะคือในความหมายบัตรเครดิตที่เคยบอกกันนะคะ2เท่าของเงินเดือนหรือ1เท่าของเงินเดือนไป
บางรายก็3ก็มี
บางก็3 นะคะผลปรากฏว่าสมมติภรรยาเงินเดือน
อืม
70,000 คุณคิดดู3เท่า
โอ้โห
3เท่านี่เท่าไหร่นะ
200,000ฝ่าครับ
ใช่แต่ที่น่ารักกว่านั้นคือเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะคะก็ให้สามีไปลงทุน
อ่า
ซึ่งตัวเองหมายความว่า
ตัวเองเป็นคนแบก
เพราะว่าตัวเองมีเงินเดือนมีรายได้ประจำแต่สามีเป็นนักธุรกิจนะแต่มาช่วงหนึ่งเขาสะดุ
ครับ ฮะ อ่า อืม
ดปุ๊บก็ให้ภรรยาเนี่ยไปกู้
ไปกู้เอา
ไปเอาจากบัตรเครดิตมานะเต็มวงเงินมาแต่คราวนี้พอเลิกรากันไป
ไปกดเอาเงินสดมา โอ้โห
อันนี้เหมือนจำเลยรักเลยนะเพราะว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะเวลาเลิกรากันไป
แล้วครับ
ใครมีชื่อในนั้น
นี่
คุณเป็นคนเซ็นชื่อคุณเป็นเจ้าของบัตรเครดิต
ใช่เจ้าของบัตรเครดิตแล้วคุณเอาเงินออกมา200,000กว่านี่เย็นสันหลังวาบเลยนะเนี่ย
แล้ว ใช่เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะอยากจะบอกว่าอันนี้นะคะคุณก็คงจะต้องชดใช้และที่สำคัญกว่านั้นการกู้เงินที่จะไปสร้างบ้านมีชื่อสามีกับภรรยากู้ร่วมกันเพราะสามีคนเดียวเนี่ยเป็นธุรกิจการค้าแต่ว่าไม่พอ
ครับ ฮะ ไม่พอ ครับ
ภรรยาไปกู้ร่วมก็ผ่าน
ครับ
สังเกตดูนะคะคุณผู้ฟังคะถ้าใครกู้ร่วมกันเนี่ยบางทีคุณคนเดียวไม่ผ่านเพราะร่วมกัน twin action ปั๊บพอผ่าน
อืม
ปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า พอเลิกลากันไปอันดับแรกภรรยาแจ็คพอตอันที่หนึ่งก็คือเมื่อวานเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของบัตรเครดิตอันที่หนึ่งนะ
บัตรเครดิตก่อน ครับ
อันที่สองบ้านหลังเนี้ยสามีอยู่นะคะ
อ้าว
และภรรยาเลิกออกมาแต่สามีไม่มีรายได้สามีหยุดส่งแต่ภรรยาก็ต้องส่ง
จ้า แล้วทำยังไงอ่ะก็ยังมีชื่ออยู่ภรรยาก็ต้องส่งไปให้บ้านมันขาดโอ้ทั้งขึ้นทั้งล่องครับ
ถูกต้อง หนักกว่านั้น
อืม
พี่สาวของสามีบอกว่าจะส่งต่อ
หืม
คำว่าจะส่งต่อแทน
ส่งยังไงนะ
ส่งต่อมันจะส่งแทนสามีเป็นตรงนี้กันไปแทนบอกว่า
สามี
ตรงนั้นก็เข็ดอันที่หนึ่งแล้วนะคะเข็ด
นี่ยังจะเขียนอีกรอบหนึ่ง
ใช่เพราะนั้น แนะนำให้นะคะว่าในกรณีแบบนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
ก็เข้าไปต่อสู้คดีในเรื่องของ
เป็นตัวแทนบัตรเครดิตเรื่องหนึ่ง
บัตรเครดิตบัตรเครดิตก่อน เอาเงินเนี่ยถ้าคุณพ่อสามารถจะช่วยเหลือได้นะเอาเงินเย็นๆนะไปตัดตรงนี้มาแต่
ในการ ไปตัดให้มันน้อยลงหรือทิ้งไปเลย
สิ่งที่ทนายมลต้องการคือเงิน 200,000 บาทนั้นเอาไปให้กับสามีมีหลักฐานอะไรบ้าง นั่นคือหมายถึงอันนี้ไม่ยากค่ะเพราะไม่ยากค่ะเพราะว่าเงิน200,000นั้นโอนเข้าบัญชีของสามี
อันนี้ยากนะ ยากไม่ยากเหรอ อ๋อถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะโอ้ยถ้าเป็นสมัยพวกผมนี่ถือกันเป็นกระเป๋าแล้วน่ะ
นะ อันน่ะนะเสร็จปุ๊บจุดที่หนึ่งพอถึงเรื่องบ้านพี่สาวเอาจริงไหมล่ะ
<laughs> ครับ
ถ้าพี่สาวเอาจริงนะคะก็ต้องวางเงินและทำสัญญา
ถ้าจริงขาวขาย อืมอืมอืม
ให้ชัดเจนสมมติคุณวางเงินกันไป
อืม
200,000 บาทเป็นเงิน
ครับ
ส่งไปแล้ว 200,000 คนละแสนค่ะแบ่งกัน
ครับ อืมอืม
และไอ้100,000 บาทที่จะตัดกันมานั้นอย่าลืมนะคะต้องไปตัดบัตรเครดิตด้วย
ครับ
นะกรุณาคุมเกมดีๆเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการที่ว่าจะเลิกรากันไปแล้วก็กันไปก็ตามเนี่ย
ครับ
ต้องดูให้ดีด้วยว่าเขารักเรายังไงนะคะแล้วก็ทำไมผลักภาระ
อืม อืม ครับ
พอถึงตรงจุดนี้มีทรัพย์สินอะไรด้วยกันเนี่ยก็บอกเป็นของพี่สาวหมดท่านบอกว่า
อืม
ตอนนี้ต้องวางแผนแล้วก็ต้องคุยกันให้ดีนะคะตอนนี้คุณพ่อก็อยู่ข้างๆลูกสาวก็น่ารักดีนะก็บอกว่าลองค่อยๆคคิดนะหาช่องทางอย่าทะเลาะกันเพราะทะเลาะกันนะตอนนี้มันมีแต่
ครับ อืม ฮะ อืม มีแต่จมกับจมอะนะครับอืม
เสียหาย ใช่นะก็ตกลงกันด้วยดีบางคนเจอหนักกว่านี้ครับ
แล้วฮะ
ถ้าสามีมาบอกว่ารักคุณภรรยามากเลยนะคะแล้วเปิดบัญชีให้แล้วเอาสมุดเช็คมายื่นให้เนี่ยอันนี้ยิ่งกว่าจำเลยรักอีกนะคะเขาเรียกว่า ฝังเลยค่ะ
เออ
ค่ะก็คือเป็นคดีอาญาค่ะไปข้างหนึ่งในตารางนะคะแล้วก็
อ๋อ
สามีก็ให้ภรรยาเป็นคนเซ็นนะให้เงินเปิดบัญชีมีเงินตรงนั้นไปแรกๆก็ให้เงินดีนะคะต่อมาก็พอภรรยาก็เซ็นนะคะเซ็นด้วยความ
เงินในบัญชีมีไหม
ไม่มีนะคะสามีก็ไม่เกี่ยวข้องบุคคลใดที่ลงลายมือชื่อในเช็คนะคะ
นั่นแหละ โอ๊ยตายแล้ว
ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ คือตรงนี้บางทีเราฟังจากที่เมื่อวานนี้พูดคุยนึกถึงเรื่องเช็คมาเลย
ครับ
นะมาเคยปรึกษาด้วยกันเนี่ยบอกว่า
อืม
วิจายใจร้ายจังเลยนะอยากจะบอกว่าเป็นจำเลยรักเนี่ย มัน
มันเป็นวิธีการฆาตกรรมแบบนี้
ค่ะ บางคนก็น่ารักบางคนก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือประเภทที่
ฮะ
พอรู้ว่าภรรยาจะตามก็หาสิ่งที่ภรรยารักแล้วก็อะไรก็ตามเอามาดูเหมือนดีนะแต่ว่าพอทนายมลไปสะกิดใจบอกว่า
ฮะ
เอ้ยดีไม่ดีคือรักน้องหมามากนะผลปรากฏว่าไม่ต้องการให้ภรรยาตามก็พยายามเอาน้องหมามาให้
อ่า ซื้อสุนัขไปให้เลี้ยง
ใช่ ให้เลี้ยงและดูแลแล้วก็จะแบบ ให้คือว่าไปไหนด้วยกันไม่ได้แล้ว
ทีนี้ภรรยาก็แบบง่วนอยู่กับการดูแลสุนัขก็ไม่ได้เห็นว่าสามีไปทำอะไรยังไงที่ไหนการเงิน
ใช่ นะ ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้
โอ้โห
อยากจะฝากบอกว่าในเรื่องของการเงินก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะคะในระหว่างสามีภรรยาต้องมีคำว่า
ครับ
balance กัน
อืม
นะคะแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ
ถ้าจะรักกันก็ตาสว่างสักนิดก็ดีนะ
ใช่แล้วก็ก่อนที่คุณจะไปเซ็นเช็คอะไรก็ตามเนี่ยนะต้องดูให้ดีก่อนว่าอันนั้น
ฮะ โอ้นี่โหดมากนะ
โหดนะทนายมองพอมองปั๊บเนี่ยบอกอุ๊ยอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าโอ้โห
โอ้โหดมากจริง
รักต้องฆ่าเลยนะอันนี้ก็ฝากกันไว้
ครับอีกนิดเดียว
อีกทีเดียวเรื่องนั้น
นะครับผมถามพอดีผมไปเจอใน Facebook ก็เห็นว่าแล้วผมเข้าใจว่าคนไทยก็เป็นกันเยอะก็คือการที่ไปหิ้วของเนี่ยแบรนด์เนมของถูกต้องตามกฎหมายถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมาขายแต่ปรากฏว่าในประเทศไทยเนี่ยเขามี
ค่ะ เยอะ ค่ะ ฮะ
license มีการขออนุญาตในการเป็นตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนเอาของมาขายหรือหิ้วมาขายเนี่ยมาวางขายเนี่ยผิดกฎหมายไหมครับ
มีตัวแทนจำหน่ายแล้ว ผิด ถ้าจะบอกนี่คือบอกตามตรงเลยว่าผิด
แล้วฮะ
นะคะ เราพูดถึงเป็นเรื่องของเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าพวกนี้นะเพราะเราไม่เกี่ยวกับอาหารเสริมอาหารเสริมต้องใต้ดินอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเมืองไทยต้องมีสคบมี
ครับ ใช่ อันนี้ต้องไปขออนุญาตกันตามกฎหมายอีกอย่างหนึ่ง
ภาษาไทยถูกต้องมีอย. ถึงแม้ว่าคุณได้อย.จากต่างประเทศแล้วไม่เกี่ยวบ้านเราถูกต้องอันนี้
แต่ก็ต้องมาขอใหม่ละ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงแบรนด์เนมที่ขออนุญาตกันถูกต้องหมดทุกอย่างใช้กันง่ายๆอย่างเงี้ยเอามาวางขายเกิดเป็นยังไงบ้าง
ของใช้ อันนี้เขาไม่มีเวลาไปจับ
ถ้ามีก็โดน
ถ้ามีก็โดนแม้กระทั่งน่าสงสารกลุ่มของแบบชาวบ้านที่ไปรับเสื้อผ้าอะไรมาก็ตาม
อืม อ๋อ
เป็นยี่ห้อที่ลิขสิทธิ์โดเรมอนบ้างเป็นตัวการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์บ้างอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่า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 
นะอันนี้มันไม่ได้
ครับ
แต่ชาวบ้านเขารู้ไหมเขาก็ไปรับต่อจากโบเบ้เวลาจับเนี่ยจะโดนปลาซิวปลาสร้อยแต่พวกที่แบบ
ไม่ทราบ อ่า อ่าตัวใหญ่เป้งๆนี่หนีหายจับตัวไม่เจอ
ใหญ่ๆไม่ ค่ะ ใช่นะ
ดังนั้นเอาสั้นๆง่ายๆคือว่าใครที่แบบอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าเพื่อนบางคนมีหน้าร้านแล้วเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศแล้วไปหิ้วของเข้ามาพวกนี้มาวางไว้แล้วมาโพสต์ขายตรงนี้เจ้าของลิขสิทธิ์เขามาแนะนำว่าช่วยกรุณาเก็บไปนะผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นี่ผิดเราผิดแน่นอน
อย่าเสี่ยง นั่นแหละ ใช่
อ๋อได้
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณซื้อมาฝาก
ครับ
เป็นของเป็นการให้นั่นคือไม่ใช่พาณิชย์กฎหมายทุกอย่างที่มีโทษนะคะจะดูที่เจตนาเพราะฉะนั้นเขามีเจตนาที่ว่าหิ้วมาฝาก
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ครับ
อันเนี้ยไม่ได้จำหน่ายได้
อืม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 
นะ และในทางกลับกันจำได้ไหมที่เป็นเรื่องของซีดีเรื่องของอะไรก็ตามเนี่ย
ครับอันนั้นต้องขออนุญาต
ถึง ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าไปเสียดายลักษณะว่าเอาไปขายเป็นของมือสองบางทีเนี่ยเจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็มี
อ่า โอ้นั่นแหละ ใช่
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดีด้วยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะหิ้วมาเพื่อใช้หรือเพื่อฝากไม่ได้ทำธุรกิจ
ครับ อืม ครับ ฮะ
อันนั้นทำได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณหิ้วมาเพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายต่อฉันได้ค่าตั๋วเครื่องบินและฉันไปอันนี้กรุณาขายใต้โต๊ะใต้ดินอย่าประเจิดประเจ้อนะคะเกรงอกเกรงใจของไลเซนส์เขาบ้าง
ครับ อืม <laughs> คนที่ขออนุญาตมา
นะถ้าถามว่าผิดไหม ผิด
<laughs> ได้ครับอ้าวเอาไว้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเห็นว่าถามกันเยอะแล้วผมเชื่อว่าคนไทยทำกันเยอะด้วยช่วงนี้
นะ ค่ะ อย่าทำ
อย่าทำเลยนะฮะหวาดกลัวโอ้โหตัวพลค่าปรับมานี่ไม่คุ้มกันจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับคุณผู้ฟังครับช่วงหน้ากลับมาเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็โทรมาได้เลยครับที่หมายเลข 021266106 ครับ 021266106 หรือจะส่งเป็น SMS มานะครับที่ SMS ของเราครับที่หมายเลข 4838106 ครับเดี๋ยวพักสักครู่กลับมาครับ
ค่ะ
คุณกำลังอยู่กับ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคนค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ได้ทาง facebook.com/106familynews หรือว่า YouTube Channel ก็ได้นะคะ FM 106 MHz แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์รวมไปถึง subscribe กันเยอะๆนะ
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน